สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง รถ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ รุ่นแรก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ที่เปลี่ยนแคมแล้ว เอ่อ เปลี่ยนลิ้นแล้ว หรือว่า modify ลูกสูบ อัพ ซี ซี มาแล้ว เดินเบาไม่อยู่ในกล่องเดิมนะครับ แก้ไขยังไง เรามาชมกันครับ ครับ เรามาดู เซ็นเซอร์มันก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ เอ่อ ลิ้นตั้ง เซ็นเซอร์จะมีทั้งหมดประมาณมีองศาลิ้น ที พี เอส แล้วก็ แมป วัดแรงดูดกับอุณหภูมิอากาศนะครับ ก็คือ รุ่นนี้ จะใช้การสั่งจ่ายน้ำมันโดย วัดแรงดูดของอากาศคือ แมป อยู่นี่ครับ ดูอยู่นี่ แล้วก็อุณหภูมิอากาศ แล้วก็องศาลิ้น ที พี เอส นะครับ ซึ่งเวลารถเรามีการ modify แล้ว แรงดูดมันเยอะ รุ่นนี้มันจะใช้แรงดูด เป็นปัจจัยสำคัญครับ แรงดูด เนี่ยครับ ในการจ่ายน้ำมัน พอเรามีแคม มี ซี ซี ที่มากขึ้น เอ่อ ลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ มันจะดูดเยอะ ทำให้น้ำมันหนา เดินเบาไม่อยู่ ดับตลอดครับ เราก็ทำไงทีนี้ มันหนาในช่วงหัวคันเร่ง แต่ท้ายน้ำมันบาง เป็นกันทุกคันครับ ท้ายบางหัวหนา เราก็มาแก้กันก็คือ เราอุดมันครับ เนี่ยครับ อุดมันไปเลย อุดยังไง เทป เทปดำครับ ตัดเล็กๆเนี่ยครับ แปะลงไป แปะปิดตายอย่างนี้นะครับ เห็นไหม แปะปิดตายไปเลยนะครับ
ของ
ไม่ให้มันอ่าน
ออกกำลังกาย
ไม่ให้มันจ่ายน้ำมันหนาในหัวคันเร่ง ให้มันอ่าน ที พี เอส แทนครับ จ่ายน้ำมันได้เหมือนกัน
รถบ่มีน้ำมัน
ทำให้หัวคันเร่งไม่หนา รถไม่รอรอบ ไม่สำลัก ไม่สะดุด ท้าย น้ำมันก็พอดี
ตกมั่ง
ทำให้ เอ่อ ใส่หัวฉีดได้ใหญ่ขึ้น แล้วท้ายเดินแรงขึ้นครับ แล้วก็ใส่ได้เหมือนเดิมเลยครับ
ขนาดนั้นนะจะไม่มี
ขอบคุณครับ